เฮ้เฮ้เฮ้วันนี้จะมารีวิวกันแดด MISTINE AQUA กันเห็นคนเขาใช้กันเยอะมาก ก็เลยอดใจไม่ไหว ที่จะต้องกดแอปส้มมารีวิวให้เพื่อนๆดู แล้วก็ตอนที่สั่งนะคะ มันมีหลายราคามาก จนไม่รู้ว่าจะสั่งร้านไหน ก็เลยเริ่มต้นด้วยราคาที่ถูก อันนี้สั่งมาราคาก็อยู่ที่ประมาณร้อยปลายปลายจนถึงแบบสองร้อยต้นๆนะคะ ก็เลยสั่งมาสองหลอดเลย แต่ก็มีความเอ๊ะในใจเพราะไปเห็นรีวิวคนอื่นมานะ เขาซื้อสองกล่องใช่ไหมแถมหลอดเล็กแบบนี้ใน Official ก็เลยไปสั่งใน Official มาด้วย อุ๊ย มีความแปลกใจว่าใน Official เนี่ยราคาประมาณสามร้อยกว่าบาท ราคาแพงกว่า เออ ก็เลย ซื้อสองแถมไอ้เจ้าจิ๋วตัวนี้มาก็เลยอ่ะลองเลยละกัน อยากรู้เหมือนกันว่าราคาที่ถูกกว่ากับราคาที่แพงกว่าเนี่ย มันต่างกันยังไง พอได้ของมาแล้วนะคะ ความแตกต่างที่เห็นเลยนี่ เห็นไหมคะ สีของเจ้าหลอดสีฟ้าเนี่ย ความเข้มกับความอ่อน อันเนี้ย จะเข้มกว่า อันเนี้ยจะอ่อนกว่า และที่สำคัญสิ่งที่ต่าง วันเดือนปีที่ผลิต นะคะ แต่ก็ยังมีความเอ๊ะอยู่นะว่าไอ้ตัว คิว อาร์ code เนี่ย เวลาสแกนไปแล้วเนี่ย มันเหมือนกันนะ ก็เลยไม่รู้ว่าความต่างตรงนี้เนี่ย มันเป็นเพราะล็อตที่ผลิตหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ เรามาลองเนื้อครีมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเนื้อครีมข้างในเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่า นี่เรามาดูกล่อง ด้านในกัน มันก็เหมือนกันนะ แต่สีขวด สีขวดเหมือนกันไหมอืม แต่ก็ยังมีความเอะใจอยู่ดีนะ ไอตัว วันเดือนปีที่ผลิตเนี่ย ช่วงล็อตที่ผลิตอะตัวหนังสือมันก็ไม่เหมือนกันน่ะ เออว่าไปแล้วเนี่ยไอตัวหนังสือเนี่ยที่เขียนว่ามิสทีนเนี่ยที่เขาปั๊มอะมิสทีนเนี่ย ต้องสังเกตดีๆนะมันก็ต่างกันนะฝั่งเนี้ยเป็น Official ฝั่งเนี้ยเป็นร้านค้าทั่วไปแล้วตัวหนังสือด้านล่างอะวันเดือนปีที่ผลิตอะ มันก็ไม่เหมือนกันเห็นปะ เออ เห็นไหมเห็นไหม สีของไอตัวหนังสือเนี่ยมิสทีนเนี่ยความเข้มหรือความ shiny ของมันก็ต่างนะอันเนี้ยของร้านค้าด้านบนกับด้านล่างตัวหนังสือที่เขียนว่ามิสทีนกับ Ultra Protection เนี่ยฝั่งเนี้ยมันจะดูดีกว่าฝั่งนี้มันจะน้ำตาลอ่อนกว่านิดนึงสีมันจะแบบเฉดลงมานิดนึง อืม มันไม่เหมือนแหละดูไงก็ ไม่เหมือนตัวหนังสือมันไม่เหมือนเออเนี่ยด้านหลังตัวหนังสือก็ไม่เหมือนโหแต่แบบถ้าเราไม่ได้ซื้อ Official มาเราจะไม่รู้เลยนะว่าไหนของจริงของปลอมอ่ะเออตอนนี้ต้องมาลองเนื้อครีมกันแล้วล่ะเดี๋ยวจะมาลองตัวที่สั่งจากร้านค้าก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เอาข้างนี้เลยแล้วกัน นี่เนื้อครีมมันเป็นเนื้อแบบ เนี่ย อันนี้ร้านค้า ด้านซ้ายมือจะเป็นจากร้านค้าทั่วไป ด้านขวามือจะเป็นของฝั่ง Official อืม เออเนื้อครีมต่างกันนะ เห็นไหมเวลาวนแล้วเนี่ย เนื้อฝั่งของ Official อ่ะเนื้อมันจะเป็นแบบนี้ แต่ฝั่งร้านค้ามันจะเป็นเหมือนแบบเจลน้ำอ่ะ เห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม โอ้ เธอมันต่างน่ะ เห็นไหมหลังจากที่เปรียบเทียบก็บอกได้เลยว่าเนื้อครีมมันก็ต่างกันด้วยนะเห็นปะด้านนี้มันจะออกเป็นแบบเหมือนมันจะแตกตัวเป็นน้ำแบบละเอียดละเอียดนาโนอ่ะอันนี้มันจะเป็นเหมือนเจลอ่ะ เห็นปะ เนื้อมันก็แบบ ไม่ได้เป็นแบบเนี้ย เออ เนี่ยที่เขาทาแล้วเขาบอกว่ามันจะซึมเข้าผิวไปเลยแล้วไม่เป็นคราบ แล้วไม่เหนอะ โอ้ ฝั่งนี้มันเป็นแบบเจลน้ำๆอ่ะ เห็นไหมฝั่งนี้จะค่อยๆซึมไปละ ทะดาน ฝั่งนี้ยังวนอยู่จ้า ยังซึมไม่หมดเลยอ่ะนี่ซึมหมดไปแล้วเห็นปะเนียนแบบ ดูไม่รู้เลยอ่ะว่าเราทากันแดดอ่ะไม่เป็นคราบด้วย อันนี้ยังไม่ซึมเลยอ่ะ ทีเนี้ยเพื่อนๆก็จะรู้แล้วว่าควรจะเลือกซื้อที่ไหน อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ไม่ได้บอกว่าอันไหนเป็นของปลอม แต่ว่าดูจากภาพที่เห็นแล้วเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าจะเลือกซื้อที่ไหน ส่วนกานต์เองตอนนี้ก็เพื่อความชัวร์ขอเลือกใช้ของทางฝั่ง Official แล้วกัน เพราะว่าเนื้อครีมที่ออกมาเนี่ย โอ้มันเนียนไปเลยอะแทบไม่รู้เลยว่า เราทาครีมกันแดด อันนี้ยังมีการทิ้งคราบอยู่นะ เห็นปะ ยังมีคราบขาวที่ติดอยู่ ทางที่ดีก็สั่งที่ร้าน Official ดีกว่า เพราะว่าได้ของแท้แน่นอน สบายใจใช้ไปหน้าไม่พังค่ะ หลังจากเราเลือกสินค้าแล้วทีนี้เราก็มาดูคุณสมบัติของเขากันค่ะว่าคุณสมบัติของครีมกันแดดตัวนี้ มีอะไรบ้าง เขาบอกว่าป้องกันผิวจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกเลยทีเดียว โอ้โห ป้องกันดีมาก สมัยก่อนเนี่ยแค่ สอง บวกใช่ไหม เดี๋ยวนี้ พี เอ สี่ บวก ถือว่าดี แล้วเนื้อครีมของเขานะคะ เกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบตามที่เพื่อนๆเห็น ป้องกันรังสี ยู วี และแสงสีฟ้าด้วย หน้าจอคอมหรือว่ามือถือเนี่ยเราจะมีแสงสีฟ้าใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่มีสารต้องห้ามหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เรียกง่ายๆว่าสามารถที่จะทาผิวแล้วลงไปเล่นที่ทะเล ไม่เป็นอันตรายต่อปะการังด้วย แหม ดีขนาดนี้เพื่อนๆจะไม่ลองใช้เลยเหรอคะ วิธีใช้ก็ไม่ยาก ก็แค่ทาก่อนออกแดดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ทาซ้ำทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง อันนี้คือแบบสำหรับที่เราเจอแดดแรงๆแบบตลอดไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าอยู่ในออฟฟิศหรือเดินไปช้อปปิ้งออกแดดทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณแค่วันละสองครั้งก็พอค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกกันว่ามันก็เอาอยู่นะ วันหนึ่งทาครั้งเดียวก็ได้ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปเลือกซื้อได้ที่แอปส้ม แอปดำ แอปน้ำเงิน แค่พิมพ์คำว่า MISTINE AQUA แค่นี้เพื่อนๆก็หาเจอแล้ว สำหรับคลิปหน้ากานต์จะมีอะไรดีๆมารีวิวอีก อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ